ไหนเพื่อนลูกไหนไหนไหน ไหนลูกคุยกับเพื่อนสิ ไหนไหนลูกหืม หนูทำอะไรหนูคุยกับเพื่อนสินานะจังสระผมเสร็จแล้วค่ะแม่กำลังเช็ดผมให้อยู่ค่ะ <laughs> แม่กำลังเช็ดผมให้นานะจังอยู่ค่ะ เพื่อนกูลสระผมหรือยังคะนะคะลูก เพื่อนกูลสระผมหรือยังคะ หืมแหม เอาหนูหันทางโน้นนะแม่เช็ดทางโน้นลูก แม่หนูหันทางโน้น <laughs> หนูหันทางนี้หนูหันทางนี้มาแม่เช็ดอีกทางหนึ่งลูกมามานี่มานี่เพื่อนกูลไปทางโน้นแล้วเพื่อนกูลไปทางโน้นแล้วอ่ะเดี๋ยว เพื่อนกูลไปทางนี้นะหนูหันหน่อย หันไปทางนี้หันหาเพื่อน
แท้